สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวในชุด พละของมัธยมนะคะ ก็ไม่เคยใส่ชุดมัธยมรีวิวเลยเนาะ วันนี้ค่ะเราจะมารีวิวขนมกระดาษจากเซเว่นในราคา สี่สิบห้า บาท คือว่าเราดูหลายรอบแล้วแต่ว่า ไม่ได้ไม่เจอนะ แต่ครั้งนี้ไปคือเต็มเลย เต็มแน่นเอียดยังไม่มีใครแบบอะไร ก็ให้แม่ปิดนี่ค่ะ เสียงดังมาก ก็อันนี้นะคะ เราจะมาชิมกันนะคะ ก็อย่าว่านะคะ ว่าเราแบบเคี้ยวเร็วอะไรอย่างงี้ ครั้งก่อนเราก็เคยซื้อมาในราคา ร้อยสามสิบ บาท ร้อยสามสิบ บาท ซึ่งเป็นราคาที่สูง แต่นี้ สี่สิบห้า บาทคือแบบ อืม กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมแอปเปิ้ลเลยอ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยจริงๆ กลิ่นหอม อืม อันนี้คือเป็นอันแรกครั้งแรก ที่เราชิมแล้วเรารู้ว่ามันคือรสอะไร
เราเคยซื้อมาบอกเขาด้วยนะ
รสชาติมันเหมือนแอปเปิลเลย แต่ว่าครั้งก่อนที่เราซื้อมาเป็น อืม นักฟุตบอลสีขาว แล้วก็ขาวดำ แล้วก็แบบนี้เป็นสีฟ้า ซึ่งไม่รู้สึกรสชาติอะไรเลย เราจะหยิบมาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ปิ้ง แล้วเราก็จะเอา นี่นะคะ เป็นปากกาที่เราเคยซื้อมาตั้งแต่สำเพ็งนู่นนะคะ มันเปียก เราจะเอาด้านหัวเล็ก เล็ก เล็ก หัวเล็กนะคะว่า ว่าแบบลายน่ารักน่ารัก แล้วก็เขียนชื่อเรา E P A R I N A D A นะคะ ม หนึ่งทับสองนะคะ เลขที่ สามสิบเอ็ด นี่ค่ะ เราก็จะกินในลักษณะแบบนี้ ไม่กรอบแล้ว
เร็วเร็ว
ค่ะ อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อกันด้วยนะคะ คือราคาถูก แล้วก็ มันเหมือนกันมากอะกับราคาร้อยกว่าบาทกับ สี่สิบห้า บาท คือมันต่างกันเป็นครึ่งต่อครึ่ง